สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นา มาเยี่ยมชมสวนในช่วงต้นเดือนเมษายนเนาะครับเนาะ วันที่ 7 เมษายน 2563 หลังจากที่ห่างหายไปจากสวน มาชมปาล์มพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียมครับพี่น้อง อายุสิเข้าปีที่ 8 ช่วงนี้ฝนตกเนาะครับเนาะ ฝนตกมาได้ประมาณ 2 มื้อ ก็ถือว่าดีแล้วครับ ได้น้ำมาเพิ่มเสริมให้ปาล์มพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียมเฮาใหญ่ขึ้น ตึงขึ้นเนาะ มีน้ำ มีท่า นี่ครับพี่น้อง ขึ้นไปได้สามชั้น ส่วนมากก็สิพักเป็นตัวผู้ครับ พักเป็นทะลายตัวผู้ พอครบสามชั้นแล้วก็สิพักไปเรื่อยพี่น้อง แต่ว่าบ่โดนครับ พักรอบนี้ เดี๋ยวก็งอกขึ้นมาอีก ออกทะลายขึ้นมาอีก ก็ต้องติดตามกันว่ามันสิใช้เวลาโดนปานใดที่สิออกต่อไปเนาะครับเนาะ ออกทะลายตัวเมีย นี่ครับ ดินกะซุ่มครับพี่น้อง ฝนตก ฝนตกมาเร็วแน่ช่วงนี้ ถือว่าดีแล้วครับ นี่ฮะ พันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียม ก็ถือว่าสองชั้นสามชั้นนะ ส่วนมาก แต่ว่าหมากก็ยังบ่ถือว่าทะลาย ยังบ่ถือว่าใหญ่ปานใด แต่ว่าก็พอใช้ได้แล้วครับ สงสัยสิปุ๋ยบ่พอคือจั่งใด ท่านใดมีคำแนะนำดีๆ มีปุ๋ยดีๆ ก็ลองแนะนำมาครับ แบ่งปันความรู้กันเนาะพี่น้อง ไผมีแนวดีจั่งใด แบ่งปันกันนำไปใช้ น้ำครับ น้ำปีนี้บ่ต้องห่วงครับ บ่มีขาดครับ คันช่วงสิแล้งปุ๊บกับแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มตลอดเบิดมื้อครับพี่น้อง นี่ครับ บางทะลายก็ตึง นี่นะครับ ซีลาดมิลเลนเนียม อายุย่างปีที่ 8 แต่ว่าฝนตกมันก็ข้อเสียมันก็นี่แหละครับ หญ้าพี่น้อง ต้องหาเวลามาตัด นี่ครับ ผมปลูกสวนนี่ก็ประมาณ 50 ต้นพี่น้อง ต้นไหนอยู่ใกล้น้ำแน่มันก็สิได้เปรียบหมู่แน่ครับ นี่คือจั่งต้นนี่อยู่ใกล้น้ำ ขึ้นไปได้ ออกทะลายตัวเมียไปได้หนึ่งชั้น สองชั้น สาม สี่ชั้นพี่น้อง สี่ชั้นยังบ่หยุดพักครับ ยังขึ้นไปเรื่อย กำลังสิแก่เนาะ ยังบ่ถึงกับแก่คัก หลายต้นก็ถือว่าดีครับช่วงนี้ เพราะว่าฝนมันตกมาให้ มันก็ทะลายมันก็ค่อนข้างที่สิตึงขึ้น นี่ครับ อายุ 8 ปีได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง ห่าลางต้นก็บ่สูงครับ เพียงแอวต้นนี่ เนี่ย ทะลายส่ำแอวนี่ ความสูงมัน นี่ครับ หมากก็สีสันอาจสิบ่งามปานใด สงสัยสิขาดปุ๋ยครับแถวนี้ เดี๋ยวรอบสิใส่ต่อมานี่สิหนักๆ กว่าเก่าแน่แหละครับ ปุ๋ย 0060 สิเน้นจักหน่อยบัดนี้ นี่ครับ เบิ่งทัดต้นนี้ครับพี่น้อง นั่น ทะลายเริ่มใหญ่ครับ มาปีนี้แล้วทะลายใหญ่ขึ้น ก็ตั้งแต่ได้แผงโซลาร์เซลล์มานี่แหละพี่น้อง ทะลายก็สิใหญ่ขึ้นหลายเติบ เพราะว่ามันก็หดง่ายครับ มันบ่ได้หนักคือแบกเครื่องเรือ แต่กี้ผมแบกเครื่องเรือมาหาหด ส่วนสิต่อปั๊มต่อหยังแล้ว โอ้ย ใช้เวลาโดนพี่น้อง บัดนี้บ่ต้องครับ นี่ฮะ ออกเกือบทุกต้นแล้วพี่น้อง นี่ครับ ทะลายใหญ่แน่น้อยแน่ละครับ แต่ว่าก็ออกเกือบทุกต้น นี่ แต่ว่าน้ำหนักผมคิดว่าได้แน่นอนครับ ฝนตกปานนี้ น้ำหนักของทะลาย คิดว่าบ่น่าจะผิดหวังพี่น้อง นี่ครับ รอบสระก็มีครับ แต่ว่าอยากหกจักหน่อยหญ้า เดี๋ยวรอบหน้านี่อาจจะเห็นแปนกว่านี้ครับพี่น้อง ก็สิค่อยให้มันยาวขึ้นจักหน่อยก็สิตัด นี่ครับ ปาล์มพันธุ์ศิลาดมิลลิเนน อายุสิย่างเข้าปีที่ 8 ก็ยังบ่ถือว่าต้นสูง เบิ่งลักษณะใบแล้วก็เป็นคือกันบ่น้อของพี่น้อง ผมคิดว่าสิขาดอยู่ ขาดโพแทสเซียม ใบทรงเป็นเหลืองๆ 0060 ล่ะครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินขุดสระที่เอาขึ้นมาถม มันก็เลยเฮ็ดให้ดินบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ยามสิใส่ปุ๋ยผัด มันดินแห้งครับ ดินแห้งเร็ว มันเป็นดินเหนียวเนาะ แต่ว่าปีนี้ดีกว่าทุกปีครับ สวนนี่ สังเกตเบิ่งว่าหมากนี่ออกดี ทะลายออกดีอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ปีนี้นะ ขนาดว่าเบิ่งใบก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด แต่ว่าทะลายที่ออกก็ถือว่า เต็มดีอยู่ครับ สามชั้น ออกสามชั้นอยู่ ต้นนี้ต่ำๆ หนึ่งพี่น้อง 8 ปีแล้ว มันหาวแต่ไข่ปีนี้นะครับ มันเลยใหญ่ซ่าเนี่ย คือต้นนี้ก็ออกแค่ชั้นเดียวก็เป็นตัวผู้ซ้ำ เบิ่งก็มันก็หกแน่ละครับ ยังบ่มีเวลาจัดการมัน เดี๋ยวให้ฝนหยุดอีกจักหน่อยก่อน ค่อยสิมาตัดหญ้าให้มันพี่น้อง นี่ครับ คือจั่งต้นนี่ก็ โอ้ ทะลายใหญ่ครับ นี่ทะลายก็ถือว่าโอเค ใหญ่ครับต้นนี้ เหง้าใหญ่ แต่ว่าต้นยังบ่สูง ประมาณหัว นี่ปลูกตามคันคูสระพี่น้อง นี่ครับ นี่ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง กำลังสิตึง กำลังสิใหญ่ รออีกสักครู่ สักพักหนึ่ง ประมาณจักเดือนหนึ่งก็น่าสิเต็มที่ครับ ความใหญ่ของทะลายครับ มื้อนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งในช่วงต้นเดือนเมษาเนาะ ว่าหมากปาล์มพันธุ์นี้มันสิใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวช่วงปลายๆ เดือนผมจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะ ว่ามันสุกไป พอตัดแล้ว พอมันสุกแล้ว มันสิใหญ่ขึ้นส่ำใด ก็ฝากพี่น้องให้ติดตามรับชมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม ให้คำแนะนำหลายๆ อย่างมา ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ